สวัสดีพี่น้องปองปายสุหมองสุบอนครับวันนี้บ่าวผือพาพี่น้องเข้ามาที่สวนผสมผสานครับของอดีตสารวัตรกำนันตำบลกุดโบสถ์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาวันนี้ท่านใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เดินตามรอยพ่อหลวงอยู่ในไร่นาสวนผสมของท่านจะเป็นอย่างไรนั้นครับเดี๋ยวตามบ่าวผือไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ
แต่ง่วงเลย
สวัสดีครับท่านสารวัตรครับ สวัสดีครับผม โอ้ ไก่พันธุ์พื้นเมืองนี่
พื้นเมือง
พื้นเมืองเลย เลี้ยงธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ไม่นับเลยใช่ไหมว่าจักตัวนี่
ไม่นับก็เพราะว่ากลับไปก็มาเลยเอาไป มันในก็นี่มันในที่หนาเขาก็เลยเอากลับบ้านครึ่ง
โอ้ครับ
ระวังยาก นั่นเขาใหญ่
พื้นที่ ตรงนี้จักไร่ครับท่านสารวัตร
8 ไร่ 3 งาน
ครับ8 ไร่ 3 งาน
ครับตกพุทธะไปไร่กลัว
พุทธานี่ไร่หนึ่ง มีอะไรบ้างอันนี้มีเห็นมีสวนไผ่
สวนไผ่ครับ ฝั่งพระ
ไผ่อะไรนี่ไผ่
ไผ่กิมตุงครับ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้จะให้พาชม
แต่ก็
พื้นที่ ว่าปลูกอะไรมั่งทำอะไรมั่งเนาะ
ครับครับ
แล้วก็ชีวิตเป็นยังไงหลังจาก เลิกรับใช้ราชการ
ครับ
<laughs> มาใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ครับ
เป็นไงตอนนี้มีความสุขดี
ครับ
เอาครับนี่ครับคืออดีตสารวัตรกำนันครับพี่น้องครับ หลังจากที่ท่านไม่ได้เป็นสารวัตรกำนันแล้วก็ มาใช้ชีวิตอยู่กับ สวนนะครับ พื้นที่ประมาณ8 ไร่กว่าๆครับผมอยู่กับธรรมชาตินะครับเดินตามรอยพ่อหลวงครับเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวผือใจ เปิ้นพาไปเยี่ยมชมครับ ว่าในพื้นที่8 ไร่นี้ทำอะไรบ้างนะครับ โอ้ไก่เยอะเนาะ ครับพี่น้องครับเดี๋ยว ตอนนี้เขาสิให้ท่านสารวัตรหนมนะครับพาชมสวนครับในพื้นที่8 ไร่เศษนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ตรงนี้ตรงเข้ามานี่เจอบ่อปลาเลยเหรอท่านสารวัตร
ครับบ่อปลา
อ๋อนี่คือเข้ามานี่พี่น้องเห็นว่า เห็นบ่อปลาเลยก็คือพื้นที่นี้เราขุดบ่อเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางน้ำอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ แล้วก็ขอบสระนี้เป็นไง
ขอบสระนี่ก็ปลูก
ปลูกอะไรเบิ่ง
หลายอย่างครับมะนาว
นี่
มะพร้าว
นี่ขอบสระครับ
ละมุดอะไร <laughs> ทุกอย่างครับสมโอสมอะไรมะไฟ
ครับ นี่บ่อนี่กี่ไร่
ก็ ไล่เศษครับไล่
บ่อนี่เหรอ
ครับ
ขุดขึ้นมาเนี่ยนะ
ครับ
นี่ครับบ่อ ไหลลึกเท่าไหร่ บ่อปลานี่
3 เมตรนี่ครับ
ลึก3 เมตร
ครับ
ด้านขอบนี่ก็ปลูก
ปลูกมะพร้าว
อ๋อปลูกมะพร้าว
ปลูกมะพร้าวทั้งนี้ทั้งนี้ก็
ก็เข้ามาก็จะเป็นทางแบบนี้เนาะ
ครับ
เดินเข้ามา ก็มีปลูกมะนาว
ส้มโอครับ
โอ้นี่ส้มโบ
ครับ
โอ้นี่ส้มโบ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนี่
ขา
ขา
ขยายเรื่อย
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าว
อ้าว
เปล่ากะทิ
อันนี้อะไรนี่
ละมุดครับ
โอ้นี่ต้นละมุด
ครับ
ครับ อ๋ออันนี้ทำไม อันนี้เห็นร่องน้ำ
โอ้อันนี้มันไอ้โจ๊กไผ่มันเป็นร่อง 3 ร่องนะครับเป็นที่
อ๋อให้มันเป็นร่องที่จะปลูกไผ่ใช่ไหม
ครับ ปลูกไผ่ครับ
อ๋อก็เป็นแนว กั้นด้วย
ครับเป็นแนว
แนวกั้นด้วยพอดี ฝั่งตรงข้ามก็เป็นป่าไผ่เหมือนกัน
ครับ
โอ้
เจ้าหนึ่ง
ครับครับ ตรงนี้ก็ปลูกตะไคร้ปลูก
ปลูกตะไคร้ปลูกอะไรที่เขาชอบไอ้ ต้นไม้ไอ้แต้วอะไร
อ๋อนี่ผัก
ที่เขาผักแต้วผักติ้ว
ผักติ้ว
ครับ
เออ
อะไรก็มะม่วงอะไร
โอเคไปเดี๋ยวเราตามทางนี้ไป
มะม่วงมะขาม
ครับนี่มาเข้ามาก็จะนี่ครับทางเข้าบ้านนี่ข้างสระเลยเนาะ ข้างสระเลยนี่ บรรยากาศ เข้ามา โอ้ บ้านนี้นี่ทำหมดจักตังครับนี่
เรียกลูกชายว่าแสนเศษๆครับ
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้แสดงว่าใช้วัสดุเยอะ
ครับ
นี่ครับ ใครนอนนี่สารวัตรนอนนี่เนี่ย
ครับ
โอ้ บ้านน้อยหลังนี้ นี่ทางเข้าไปนี่มันเปิดดูได้ไหมนี่
ได้ครับได้
ไหนลองเปิดดู เดี๋ยวเขาไปเบิ่งในบ้านครับพี่น้อง โอ้นี่ต้องกันอยู่กับไก่อยู่กับอะไรเลยเนาะ ครับด้านในโอ้ด้านในเลยครับ มีห้องน้ำในตัว
ในตัวครับ
อ๋อห้องน้ำในตัว ขออนุญาตดูแค่นี้นะ
ครับ
นี่ ก็เป็นห้องสำหรับอยู่ในสวน
ครับ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ครับโอเค มีมุ้งลวดด้วย
อืม ว่าถ้ากันอยู่ไม่ไหว
ครับ ไก่นี่ไม่ต้องพูดถึง
<laughs>
เยอะ
อ่าเลี้ยงต้อยด้วยอะไรด้วย ออกมาทีหลัง มันจะเป็นไอ้พวกไอ้ อะไรเขาเรียกอะไรมะนาวอะไรมะนาวคาเวียร์
ส้ม นะ
มะนาวคาเวียร์อะไร
มะนาวคาเวียร์
ครับ
ไม่ใช่ส้มจี๊ดเนาะ
ไม่ใช่ครับอ่านสมคิด
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่ส้มจี๊ดเนาะนี่ส้มจี๊ดโอเค
อันนี้เกาลัด
ต้นเกาลักเกาลัก
ครับ
นี่ต้มอร่อย
ครับ อันนี้มะนาวเลมอน
นี่มะนาวเลมอน เห็นแต่ในโฆษณา นั่นแหละครับพี่น้องครับ หลังจากที่บ่าวผือได้ไปยางชมสวนของท่านสารวัตรหนม ก็เป็นป่าไผ่ประมาณเนื้อที่สัก8ไร่ แล้วก็แบ่งพื้นที่ปลูกบ้าน หลังน้อยๆเนาะ
ครับ
บ้านสีชมพู บ้านแห่งความรัก <laughs> ก็เหมือนห้องเช่าเลยเนาะ แล้วก็มีบ่อปลา ข้างบ่อปลาก็ ริมบ่อก็ปลูกผัก พืชผัก หลายๆชนิด มีความสุขไหมครับท่านสารวัตรอยู่
ครับ ก็ดี
ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
ตื่นเช้ามานี่มันได้ใช้เงินซื้อกับข้าวกับน้ำไหม
ไม่ถ้าว่า ไม่เบื่อของในสวนเจ้าของนี่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกครับถ้าจะได้ซื้อก็เป็นเนื้อเป็นอะไรก็
ไม่อด
ไม่
คือเนื้อเนี่ยบางทีไม่มีก็ไม่กินก็ได้
ไม่คิดก็ได้
กินไก่กินไข่กินได้เนาะเป็ดก็มี
ครับ มีครับ มี
หน่อไม้ก็มี
หน่อไม้ก็มี
กล้วยก็มี
มีครับ
ก็นี่ก็ปลูก ผลไม้หลายชนิด
ครับหลายชนิด
ต่อไปนี่ก็อุดมสมบูรณ์แล้ว นาก็มีทำ
ครับนะ
นี่คืออยู่กับธรรมชาติ ตอนนี้มีความสุขไหม
มีครับ <laughs> ก็มันสบายใจดีมันเป็นอิสระ
สบายใจอิสระ
ครับ
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
วุ่นวายกับใคร โลกแห่งความสุขที่ยั่งยืน
ครับ ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ พามาเบิง ชีวิตวัยนี้ก็65แล้ว
ครับ
เกษียณแล้ว
ก็เป็น
เกษียณอายุราชการแต่ชีวิตยังไม่เกษียณ
<chuckles> ครับ
<laughs> ชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อไป
ยังกิน ยังกินได้อยู่
ต้องการอะไรอีกไหมตอนนี้ชีวิต
ป่านนี้ก็ดี <chuckles> เพราะว่าดีนั่นแหละ
นะ ขอให้สุขภาพ
ครับ ครับก็เพียงแต่ ไอ้กังวลในเรื่องสุขภาพนิดหน่อยแต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะมันก็ตามอายุ
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ธรรมดาแหละ
ครับ ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว
ครับมันดีกว่ามันไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
ครับ
นี่คือ
อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็
เป้าหมายชีวิตของคนเราก็อาจจะไม่เหมือนกันนะท่าน
ครับ ครับใช่
บางคนก็มีความใฝ่ฝันทะเยอทะยานอยากจะมีบ้านหลังใหญ่โตมีรถยนต์หรู
ครับ
มีเงินทองมีธุรกิจมากมาย
ครับส่วนผมน่ะปานนี้พอ <chuckles> ผมว่าก็นั่นแหละ
ความสุขคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่
ของเราได้อยู่กับธรรมชาติ
ใช่
กินทุกอย่างที่เราปลูก
ครับ
ปลอดสารพิษ ก็มีความสุข
ใช่ ครับ
ไม่วุ่นวาย
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวผือพาพี่น้องเฮามาชมสวนของอดีตสารวัตรกำนันตำบลกูดโบดอำเภอเสริงสางครับท่านสารวัตรหนมครับ ใช้ชีวิต แบบเรียบง่ายนะครับ ในพื้นที่8ไร่นะครับปลูก บ้านน้อยนะครับ อยู่ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ปลูกผักเลี้ยงปลา นะครับก็ทำไผ่กิมซุงเชิงธุรกิจบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังผลกำไรมากมายเนาะ
ครับ
เอาพออยู่ได้
เอาพออยู่ได้
ครับนี่ชีวิตนี้ก็มีความสุขนะครับ กับพี่น้องผู้ใดที่มีทีครับ นะครับอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้ก็ลอง กลับไปดูพื้นที่ของท่านแล้วก็ลองกลับไปพัฒนาเรื่องสำคัญเลยคือเรื่องน้ำ ถ้ามีน้ำขยัน
น้ำ
นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกชีวิตเราจะพบกับความสุขแน่นอน
ครับ
นะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเฮาไว้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้านั่นบ่าวผือสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่ง สวนใคร อาชีพใดๆนั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์กดกระดิ่งให้กับบ่าวผือพาเลาะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับมื้อนี้ต้องขอบคุณท่านสารวัตรหนมครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับไปก่อนครับสวัสดีครับ